มาติดประตู หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ติดประตูนะทุกท่าน มาเดี๋ยวเรามาติดประตูกัน มาติดประตู มาจับ เสื้อมือล่ะ
จะควงมือ แบบเอาหัวจอกกันจน จะเจ้าไหว หัวจอกกัน แต่ตะบุมให้เยอะกว่า โอดนะ
จ้าเอ มา อยู่ข้างใน เข้ามา เออ ส่องกระจกแล้วเหรอ ยก เออ วิก วิก อะดอกแม่ วิก ดึงจำตัว เออ สีเลย โหนาเต้ฮัลโหล อย่าเล่นประตูเด้อ เดี๋ยวประตูมันพังเด้อ ห้ามไปปิดเปิดเล่นนะ อันนี้วงกบพลาสติกเด้ เดี๋ยวพังง่ายเด้ อันมักของอันเนาะ อันมักของดำเนาะ อันเนื้อตลอด ตาเนื้อตลอด หืมเนื้อตลอด ก็เลอะนะ แม่ละกุ้ยนะ หืมเนื้อกูสงไงก็เบื่อ ลองดูสิ ภาวนาขอให้พอดี ถ้าไม่พอดีนี่งานเข้าเลยเด้ แก้ไม่ได้เลยนี่เด้ ปาดโธ่ พอดี คักขนาดเลย
ไปไปไป
พอดีทุกท่าน ปิดเปิดได้ดวกเลย ป๊าด ไม่เคยทำประตูแล้วมันพอดีขนาดนี้มาก่อนในชีวิต <laughs> โอ้ สุดยอดจริงๆ ทุกท่าน ครั้งแรกที่ทำวงกบพลาสติก ประตูเหล็กนะ แล้วมันไปด้วยกันได้นะ ปกติมันน่าจะไม่ลงตัวนะ เพราะเหล็กกับพลาสติกมันไม่เข้ากัน มันเชื่อมยาก แต่ผมก็ทำได้นะท่าน พอดีเป๊ะเลย โอ้ย สวยงาม อ่ะ ทีนี้ก็จะมาติดตั้งมือจับนะทุกท่าน เดี๋ยวติดมือจับแล้วก็ติดที่ล็อก ติดมือจับแล้วก็ติดที่ล็อก มือจับมาแล้ว มือจับ น็อตมาสั้นเกิน เอาน็อตใหม่ เดี๋ยวหาน็อตใหม่กันพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ น็อตนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหาน็อตก่อนทุกท่าน น็อตตัวนี้ไม่ได้ น็อตตัวใดเนาะบัดนี้ งั้นเดี๋ยวลองน็อตตัวนี้ก่อน น็อตตัวนี้ได้ หาน็อตก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหาน็อตก่อน ตัวนี้อาจจะได้ เดี๋ยวลองดูก่อนทุกท่าน ได้อยู่ โอเค สวยงาม อ่ะ ทีนี้ก็จะใส่มือจับด้านใน ทำด้านในบัดนี้ ทำกลอนล็อก ทำมือจับด้านใน สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นมือจับ ติดตั้งมือจับทุกท่าน มือจับนี่ผมเจาะรูใหม่เลยดีกว่า แหกรูใหม่สำหรับมือจับ เพราะรูเดิมมันทำมาสองแง่งนะท่าน เหล็กเรามันไม่ได้ใหญ่พอดี จับเข้าไป มือจับนี่ สบาย หายห่วง ทำที่ล็อกกลอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหาที่ล็อกก่อน มา ได้ไอ้ตัวนี้มาแล้วทุกท่าน ไปหามา กว่าจะได้ ไอ้ตัวล็อกประตู นี่ เขาเรียกว่าไอ้ตัวแคมล็อกประตูเนาะ ไอ้ตัวใส่ตัวเมียเนาะ ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียมาแล้วนะ ได้ตัวเมียมาแล้ว โอเค สบาย หายห่วง เข้าห้องน้ำได้สบายบัดนี้ โอเค ทุกท่าน เดี๋ยวผมดัดประตูอีกสักนิดนึงก่อนดิ สวย เดี๋ยวดัดอีกสักนิดนึง อ่ะ โอเค แนบตรงหมดแล้วทุกท่าน จัดไป ไม่มีอะไรติ ประตูก็เปิดได้สุดนะทุกท่านนี่ เปิดได้สุด พอเปิดแล้วพื้นที่ก็ โอ้ ใหญ่เฮ้ย ประตูนี่ ประตูเบ้อเร่อเลยทุกท่าน โอ้ แจ๋ว นี่ เขาเรียกว่าห้องน้ำแบบสมบูรณ์แบบเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรติเลย ครั้งแรกที่ทำประตูห้องน้ำและสมบูรณ์มากที่สุด อ่ะ หลังนี้แหละทุกท่านเลย ดู เป็นวงกบแบบสำเร็จรูปมันดีอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องเหนื่อยหาเหล็กมาปิดด้านบนนะ ด้านล่างก็ไม่มีช่องนะ นิดเดียว มีนิดนึงนะ ห่างจากปูนนิดนึง เพราะมันเวลามันเปิดมันจะได้ให้ตัวได้นะ โอเค สวย อ่ะ จบภารกิจตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องโถสุขภัณฑ์ได้ป่ะนี่ได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน ส่วนไอ้ที่วางเครื่องสำอางนี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวติดโถสุขภัณฑ์ก่อนวันนี้ สวัสดีครับผม